คลิปที่สองนะฮะของวันนี้ ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวทยอยลงที่หลังนะฮะลงช้านิดหน่อย วงโยมอเจ้าพระยานะครับ มาบ๊ายบายด้วย
ได้ถูกส่งต่อถึงรุ่นของคุณเรืองสุขเตชะพงศกิจ
สิงโตกวางสิวนะครับ
คุณน้อมเหมชาติวิรุณ และคุณวีระกองรัตนานนท์
รถรับประวัติที่มาของคณะสิงโตกวางสิวนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งถือเป็นผู้นำยุคใหม่ ของสมาคมกวงสิวนครสวรรค์
ประวัตินะครับประวัติประวัติ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันนี้ มีคุณสมบูรณ์สอนการเชิดสิงโตให้กับลูกหลานชาวกวางตุ้ง พอถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน คณะสิงโตกวงสิวนครสวรรค์จะเชิดสิงโตแห่อวยพรปีใหม่กับชาวกวางตุ้งและชาวปากน้ำโพ โดยจะอวยพรเป็นภาษากวางตุ้งว่า ตายกัดตายเหล่ฟาดชอยซุนเหล่ซึ่งแปลว่า ขอให้โชคดี จะใช้เวลาในการแห่ถึงสองวันเต็ม โดยทางทิศเหนือแห่จากตลาดปากน้ำโพไปถึงวัดไซเหนือ ทางทิศตะวันออก แห่ไปถึงแควใหญ่ ทางทิศตะวันตก แห่ไปถึงตลาดหนองเบน ทางทิศใต้ แห่ไปถึงตลาดใต้ เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ได้เกิดโรคระบาดขึ้น เพื่อเป็นการปัดเป่าโรคร้ายให้หมดไป จึงมีการอัญเชิญเจ้าพ่อเทพารักษ์ โดยคณะสิงโตขวงสิวนครสวรรค์ เป็นสิงโตคณะแรกที่ออกแห่เจ้าพ่อรอบตลาดปากน้ำโพ ต่อมาจึงค่อยมีขบวนแห่อื่นๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ ผลงานของสมาคม ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมาจวบจนถึงปัจจุบัน สมาคมขวงสิวนครสวรรค์ได้สร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากมาย นอกเหนือจากกิจกรรมประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพแล้ว สมา
คนเข้าไปถ่ายรูปกันนะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการชิงแชมป์นานาชาติที่จังหวัดนครสวรรค์
โดยเฉพาะหนูๆตัวน้อยนะฮะเด็กเล็ก
สยามบรมราชกุมารี
สิงโตที่นิยมเล่นกันทั่วโลกนะ ต่อไปสิงโตฮากานะครับ ต่อจากกวางสิว ต่อตัวแล้ว ดึงตังนะดึงตังดึงตัง บางคนก็เพิ่งเคยนะฮะอย่างเด็กน้อย ร้องอีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ เย้ได้แล้ว ตอนนี้ขบวนทิ้งห่างกันมากนะฮะ